บางทีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของพระคาร์ดินัลคือการลงคะแนนเลือกสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาที่ครองราชย์อยู่สิ้นพระชนม์หรือทรงสละตำแหน่ง การเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่เป็นหน้าที่ของพระคาร์ดินัลที่อายุต่ำกว่า 80 ปีเท่านั้น ซึ่งการจำกัดอายุนี้ถูกกำหนดขึ้นในสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่ 6 แต่มีข้อเท็จจริงบางประการที่แทบไม่มีใครทราบเกี่ยวกับตำแหน่งที่เรียกว่าเจ้าชายของพระศาสนจักร หรือที่รู้จักกันดีในนาม คณะพระคาร์ดินัล พระคาร์ดินัลในยุคสมัยปัจจุบันมาจากไหน ในปีคริสต์ศักราช 1179 การเลือกตั้งสมเด็จพระสันตะปาปาในปีนั้นถูกจำกัดไว้สำหรับเฉพาะพระคาร์ดินัลเป็นครั้งแรก ซึ่งในขณะนั้นได้รวมถึงพระสงฆ์ที่ได้รับการแต่งตั้งหรือโยกย้ายจากตำแหน่งเดิม ผู้ใดสามารถเป็นพระคาร์ดินัลได้ สมเด็จพระสันตะปาปาเป็นผู้เลือกพระคาร์ดินัล บุรุษผู้มีสถานะเป็นพระสงฆ์เท่านั้นจึงจะเป็นพระคาร์ดินัลได้ ผู้ได้รับการแต่งตั้งที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งพระสังฆราชต้องได้รับการอภิเษกเป็นพระสังฆราชก่อน แต่สมเด็จพระสันตะปาปาสามารถยกเว้นข้อกำหนดนี้ได้ มีการจำกัดจำนวนมากสุดของพระคาร์ดินัลหรือไม่ เมื่อนานมาแล้ว พระคาร์ดินัลมีจำนวนระหว่าง 20-30 ท่าน จากนั้นในศตวรรษที่ 16 ได้ถูกกำหนดไว้ที่ 70 ท่าน ในสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นที่ 23 ได้ทรงยกเลิกข้อกำหนดนี้ ปัจจุบันคณะพระคาร์ดินัลมีจำนวนถึง 200 ท่าน ทำไมพระคาร์ดินัลถึงสวมอาภรณ์สีแดง ในการประชุมสามัญซึ่งเป็นพิธีการสำหรับการแต่งตั้งพระคาร์ดินัลใหม่ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงวางหมวกสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะไว้บนศีรษะของพระคาร์ดินัล และเตือนให้ท่านระลึกถึงสีแดงที่หมายถึงสัญลักษณ์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า ความพร้อมของพระคาร์ดินัล
Disponibilità di un pectorato a dare
ที่หลั่งโลหิตของตนเองนั้น ตามที่แสดงด้วยสีแดงของเสื้อคลุม
il proprio sangue, significata dal colore rosso dell'abito,
จะ มั่นคงแน่วแน่ได้
è sicura quando è radicata in questa coscienza di aver ricevuto compassione
ถ้ามีความ หยั่งรากลึกใน การตระหนักถึงการได้รับ ความรัก ความเมตตา
e nella capacità di avere compassione.
และในทางกลับกัน ก็สามารถที่จะแสดงความรักความเมตตาตอบแทนได้ ลำดับชั้นต่างๆของพระคาร์ดินัลมีอะไรบ้าง คณะพระคาร์ดินัลมี 3 ลำดับชั้นคือ ชั้นสังฆานุกร ชั้นพระสงฆ์ และชั้นพระสังฆราช การพิจารณาระบุลำดับความแตกต่างชั้นของลำดับชั้นในทางปฏิบัติเพียงอย่างเดียว ระหว่างพวกท่านในปัจจุบันคือ ลำดับชั้นของหน้าที่ที่ได้รับการมอบหมาย ในอดีต พระคาร์ดินัลชั้นสังฆานุกรจะเป็นผู้ดูแลงานสังคมสงเคราะห์และงานการกุศลในกรุงโรม พระคาร์ดินัลชั้นพระสงฆ์จะทำหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสในวัดต่างๆในกรุงโรม และพระคาร์ดินัลชั้นพระสังฆราชจะดูแลรับผิดชอบสังฆมณฑลทั้ง7รอบกรุงโรม ปัจจุบันบทบาทของพระคาร์ดินัลเป็นอย่างไร ทุกวันนี้พระคาร์ดินัลบางท่านได้รับผิดชอบแผนกต่างๆของสันตสำนัก เช่น สมณกระทรวงว่าด้วยหลักข้อความเชื่อ หรือสมณกระทรวงว่าด้วยการประกาศแต่งตั้งผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระคาร์ดินัลท่านอื่นๆ อาจจะเป็นพระอัครสังฆราชที่ดูแลอัครสังฆมณฑล พระคาร์ดินัลถือเป็นที่ปรึกษาที่ใกล้ชิดที่สุดของสมเด็จพระสันตะปาปา พวกท่านคือผู้ที่เลือกสมเด็จพระสันตะปาปา และตามธรรมเนียม พระคาร์ดินัลยังเป็นผู้สมัครหลักเมื่อถึงเวลาลงคะแนน ให้สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ คุณพ่อปีเอโรโคดา เป็นเลขาธิการคนใหม่ของคณะกรรมาธิการเทวศาสตร์สากล ท่านเป็นศาสตราจารย์ชาวอิตาลีผู้มีชื่อเสียง และเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่คณะโฟโคลาเรในเรื่องเทวศาสตร์ ปัจจุบันท่านเป็นหัวหน้าคณะกรรมาธิการเทวศาสตร์สากล ซึ่งก่อตั้งขึ้นหลังจากการประชุมสังคายนาวาติกันครั้งที่2 โดยสมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่ 6 ที่ทรงเห็นคุณค่าของการมีส่วนร่วมของนักเทวศาสตร์ ในช่วงการประชุมสังคายนาวาติกันครั้งที่2 พันธกิจของคณะกรรมาธิการคือ การมอบคำแนะนำแก่สมเด็จพระสันตะปาปา ซึ่งเอกสารที่ออกโดยคณะกรรมาธิการฉบับล่าสุดนั้น มุ่งเน้นประเด็นไปที่เสรีภาพทางศาสนา ความสัมพันธ์กันระหว่างความศรัทธา ศีลศักดิ์สิทธิ์ และการก้าวเดินไปด้วยกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า พ่อ ขอขอบคุณ
Ringrazio per momento vostro perché
สำหรับเอกสารของพวกท่าน
oggi
เพราะในทุกวันนี้
si pensa che
พวกเรามีความคิดว่า
fare sinodalità è
การก้าวเดินไป ด้วยกัน เป็นการจับมือ
prendersi per mano e andare in cammino,
และร่วมเดินไปด้วยกัน รวมถึงการร่วมฉลองไปกับ
fare festa come i ragazzi, no?
เยาวชนไม่ใช่หรือ
O fare una inchiesta
หรือการสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับ
di opinioni, ma cosa si pensa sul
คุณคิด อย่างไรกับการมีพระสงฆ์เป็นผู้ หญิง
sacerdozio delle donne? La maggioranza
ถ้าผู้คนส่วนใหญ่ เห็นด้วย
si fa quello, no?
คุณก็ต้องยอมรับมันหรือ
Ma la sinodalità è
ไม่ใช่
un cammino ecclesiale
การก้าวเดินไปด้วยกันของพระศาสนจักรจะต้องขับเคลื่อนโดยพระ
che ha un'anima, che è lo Spirito Santo.
จิต ปราศจากพระจิต
Senza lo Spirito Santo non c'è sinodalità.
เจ้าก็ไม่มีการก้าวเดินไปด้วยกัน
E voi avete fatto un grande lavoro per aiutare a questo.
พวกลูก ทำได้ดีมากใน การจัดทำเอกสารในเรื่องนี้
Grazie.
พ่อขอขอบคุณพวกท่านมาก คณะกรรมาธิการเทวศาสตร์สากลประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 28 ท่าน โดยใน 12 ท่านนี้เพิ่งได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส คณะกรรมการนี้ประกอบด้วยสตรี 5 ท่าน และฆราวาสชาย 1 ท่าน
Pia, O dulcis Virgo Maria.